อยู่ในรถอีกจำนวนหนึ่งไม่ทราบจำนวนที่แน่ชัดนะคะเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบ5คนนี้ที่มีหลักฐานชัดเจนคือได้บุกเข้าไปที่บ้านของคุณสกลชยกุลภักดีนะคะ ซึ่งเป็นรองประธานหอการค้าจังหวัดนครปฐมเจ้าหน้าที่5คนนั้นได้แจ้งว่าจะขอนำตัวไปคุยกับเจ้านายซึ่งไม่ทราบไม่ได้บอกที่แหล่งชัดเจนว่าจะพาตัวไปไหนนะคะคุณสกลชยกุลภักดีก็ไม่ยอมที่จะขึ้นรถไปด้วย และเมื่อได้คุยเจรจาต่อรองกับเจ้าหน้าที่แล้วว่าคุณสกลมีงาน มีกิจกรรมอะไรที่จะต้องทำในวันนี้วันพรุ่งนี้แล้วก็ไม่ได้คิดที่จะมาเคลื่อนไหวทางการเมืองในวันที่ 24 มิถุนายนวันอภิวัตสยามที่จะมีกิจกรรมเกิดขึ้นหลายจุดในกรุงเทพนะคะ คุณสกลก็ได้เห็นรายชื่อของเจ้าหน้าที่ ยังมีรายชื่อที่บ้านเป้าหมายของเจ้าหน้าที่สันติบาลชุดนี้นะคะที่จะไปจับกุมที่จะไปขอโทษค่ะไปเชิญตัวไปคุยกับ เจ้านายเนี่ยนะคะยังมีรายชื่ออีกประมาณ6รายชื่อนะคะที่เจ้าหน้าที่จะทยอยไปในขณะนี้เลยนะคะดิฉันคิดว่าเรื่องนี้ไม่ชอบมาพากลแล้วค่ะเพราะว่าการที่จะแสดงออกทางการความคิดเห็นทางการเมืองเนื่องในโอกาสครบรอบวันอภิวัตสยาม 24 มิถุนายน 2475 ในวันพรุ่งนี้เป็นสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกของประชาชนที่จะทำได้และมีรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทยรองรับนะคะ การที่เจ้าหน้าที่ทำเช่นนี้เป็นการทำต่อเนื่องแล้วเป็นเวลาเกิน7ปีมาแล้วนะคะที่ทำแบบนี้กับประชาชนคือการคุกคามการละเมิดถึงบ้านแม้กระทั่งในส่วนตัวของดิฉันเองก่อนที่จะมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคอนาคตใหม่ก็เคยถูกเจ้าหน้าที่กระทำเช่นนี้มาแล้วนะคะเมื่อไปข่มขู่คุกคามเจ้าตัวที่คาดหมายว่าจะทำกิจกรรมเมื่อทำไม่ได้ทำไม่สำเร็จก็ไปหาคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านเพื่อกดดันหลายๆด้านนะคะเรื่องนี้เป็นที่ประจักษ์เป็นที่รับทราบมีพยานหลักฐานเกิดขึ้นทุกจังหวัดในประเทศไทยต่อเนื่องมาตลอดเป็นเวลาหลายปีดิฉันคิดว่ามาถึงวันนี้แล้วนะคะรัฐบาลที่อ้างตัวว่าเป็นรัฐบาลในระบอบประชาธิปไตยมาจากการเลือกตั้งควรจะหยุดพฤติกรรมนี้นะคะเรียนไปยังนายกรัฐมนตรีตอนนี้ท่านถืออำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในการควบคุมสถานการณ์โควิดแต่ท่านนำพรกฉุกเฉินนี้มาเป็นข้ออ้างดิฉัน คลางแคลงใจไม่ใช่คนเดียวดิฉันขอเป็นตัวแทนประชาชนคนไทยจำนวนมากที่ถูกคุกคามในขณะนี้นะคะว่าท่านนำพรกฉุกเฉินมาปราบเชื้อโรคปราบโควิดหรือว่า มาควบคุมคนที่เห็นต่างไม่ให้แสดงออกทางการเมืองดิฉันเห็นว่านะคะปล่อยให้เขาทำไปเถอะค่ะเมื่อมีการชุมนุมทางการเมืองที่เกินขอบเขตผิดกฎหมายแล้วก็ค่อยตามไปดำเนินคดีกับเขาก็ได้นะคะไม่จำเป็นจะต้องไปข่มขู่คุกคามก่อนวันทำกิจกรรมเพียงวันเดียวแบบนี้นะคะพฤติกรรมเช่นนี้เราไม่อาจจะเคยชินและไม่อาจจะยอมรับได้ดิฉันได้ถือโอกาสแถลงข่าวแจ้งกับสันติบาลทั่วประเทศด้วยนะว่าการทำเช่นนี้ไม่ได้ทำให้รัฐบาลนี้สง่างามเป็นการกระทำที่ทำให้ ต่างชาติก็ไม่ยอมรับด้วยนะคะเป็นการประจานตัวเองของรัฐบาลนี้ด้วยดิฉันก็ขอ เรียนแจ้งเท่านี้ขอให้หยุดการคุกคามประชาชนหยุดละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนในการแสดงออกในวิถีทางของระบอบประชาธิปไตยด้วยในฐานะที่เป็นผู้แทนราษฎรในฐานะที่มีโอกาสที่จะมายืนพูดแถลงข่าวต่อนักข่าว ที่โพเดียมนี้นะคะดิฉันจึงขอเป็นกระบอกเสียงผู้แทนประชาชนนิสิตนักศึกษาทุกคนที่จะประกาศว่าจะทำกิจกรรมในวันพรุ่งนี้ค่ะและการที่นำคฝ.เข้ามานะคะจำนวนมากถึงควบคุมฝูงชนนะคะขนกันเข้ากรุงเทพนะคะ ถ้าข้อมูลนี้ไม่ผิดนะคะ17 กองร้อยจำนวน 2,635 คนนะคะ ก็ให้พี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนที่รักที่ได้ฟังอยู่ทุกคนทุกท่านด้วยว่ามีความเหมาะสมหรือไม่อย่างไรนะคะรัฐบาลประชาธิปไตยอื่นๆที่เคยผ่านมาได้เคยกระทำเช่นนี้กับประชาชนหรือเปล่านะคะอย่าเป็นประชาธิปไตยแต่ปากนะคะขอให้ปลูกฝังจิตวิญญาณประชาธิปไตยให้กับเยาวชนลูกหลานของเราด้วยขอบคุณมากค่ะ